ต่อไปนะครับเป็นการขุดในแนวดิ่งนะครับเวลาเราอยู่บนตัวรถอ่ะเราจะกะไม่ถูกใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยเวลาลึกลงไปลึกลงไปอ่ะมันจะมีแบบนี้ เหมือนเป็นข้อมูลของรถเคยดูไหมว่า มันจะโค้งเข้าแบบเนี้ยนะครับ ถ้าบุ้งกีตรงเนี้ย จุดที่ลงมาคือตรงนี้นะครับ ถ้างั้นอ่ะเราต้องเผื่อเวลาอยากให้บุ้งกีลง ตรงเนี้ยนะครับ จำไว้ว่าฟันมันอ่ะมันต้องลงตรงนี้ นะครับรถอ่ะมันจะขุดเป็นวงกลมเป็นวงกลมอยู่ด้านล่างเหมือนลูกบอลเป็นทรงกลมอ่ะ เป็นทรงกลมอยู่ทุกด้านอ่ะนะครับฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราอยากวางบุ้งกีลงตรงเนี้ยนะครับเราต้องวางตรงนี้ ยืดมาก่อนให้มันตรงตรงเนี้ยแล้วเราจะขุดตรงนี้ก็คือตรงนี้ แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะไปขุดตรงนี้ นะครับวิธีการขุดในแนวดิ่งมันจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราขุด ในแนวลึกเราต้องกะบุ้งกี่ให้ถูกแล้วก็วางบูมลงเลยดูนะ นะครับ ถ้าเราจะขุดตรงเนี้ยเราต้องยืดออกไป โน่นดูนะ มันถึงจะมาตรงเนี้ย นะครับ นะครับ ต้องวางไกลๆ ลอง ดู ลองข้างๆนี่ดู ลง นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้อง อ๋อยก หมุน เท หมุน ยืดออก ยืดแขนออกก่อน ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ <laughs> ขุดได้แล้วเนาะ ต่อไปมันก็เป็นความชำนาญนะครับก็คือการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้แหละ นะครับ ก็ขุดได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการถมเป็นการกลบนะครับมันก็ใช้ ท่าเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเราไม่ขุดเราเป็นการเกาโดยการใช้ตัวเนี้ยช่วยยกไว้นะครับ ลากมาแต่ไม่ให้มันจมลงไปในดินนะครับลากมาแล้วก็เก็บ เกาแล้วก็เก็บแล้วก็มา ใส่ในหลุมแล้วก็เป็นท่าปัดด้านข้างโดยใช้ข้างๆของบุ้งกีนะครับปัดช่วยเอา นะ ก่อนจะไปท่านั้นเดี๋ยวจะสาธิตท่าหนึ่งเวลาการเทดินนะครับคือการเทพร้อมกับผลักดินเดิมออกไปด้วยนะครับ มันจะได้มีพื้นที่ นะครับดูนะ แล้วก็จะสาธิต ถมไปด้วยเลย นี่นะ เวลาเทนะครับให้ผลักดินเดิมไปด้วย ด้านข้างก็เกาแบบนี้ แล้วก็ผลักดินเดิมไปด้วย ชัวร์ ต่อไปวิธีถม ก็คือ ใช้ท่าเหมือนกันเป็นการเกาอ่ะ นะครับเกาเข้ามาแล้วก็เก็บ แบบนี้ นะครับ ลากมาพร้อมกัน เห็นไหม ก็เก็บ พอดินมันเริ่มน้อยแล้วก็ปัดได้ เดี๋ยวดูนะ ปัดแบบนี้ ทำโดยการ ตั้งบุ้งกี๋ นะครับ ให้ขนานกับพื้นให้เรียบๆกับพื้น ดูนะเนี่ย เป็นท่าเนี้ย ถ้าอยู่ไกลก็ลากมาก่อน ลากมา อ่ะลองดู ใช้ท่าเกาแหละเกาแล้วก็เก็บแล้วก็หลง
หรือต้องใช้ฝั่งนี้นะ
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ไอ้เมื่อกี้ออกเอาลง นั่นแหละ ลากมาพร้อมกัน
ดินมันเหนียวอ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะติ้งต่างว่า ได้ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จะช่วยถม <laughs> มันเป็นการ
ดินมันไม่ออกจากบุ้งกี่
มันจะต้องเขย่าออกนะครับมัน เดี๋ยวพี่จะช่วยถมแป๊บหนึ่งแล้วเราก็มาถ่ายตอนที่เราเสร็จ
ได้ค่ะ
ผมก็ให้เก็บไว้แหละ
ถ้าหนูทำน่าจะยาว
โอ้โอ๊ตกบเสร็จแล้วอ่ะ เก่งมากอ่ะ
แต่ตอนเราจะ
เดี๋ยวนะ
ตัดไปตอนนี้กบแล้วเลย
แต่คือที่ถ่ายไปคือพี่เขา
ก็ต่อไปจะเป็นเขาเรียก ยกของหนักนะครับเป็นท่อนไม้เป็นตอไม้นะครับเดี๋ยว เอาท่อนนี้แล้วกันสาธิตให้ดู หลักการก็คือว่านะครับ บุ้งกีเขาจะเล็กกว่าชิ้นงานทีนี้เราต้องมีตัวช่วยก็คือว่าต้องใช้ผานน่ะ เป็นตัวช่วยนะครับเราจะเอาผานน่ะเอาผานลงก่อน แล้วก็บีบตัวนี้เข้ามานะครับบีบบุ้งกีเข้ามาหาผานปั๊บ แล้วค่อยงัดชิ้นงานขึ้นพร้อมกับเอาผานขึ้นนะครับ เอาไว้ ย้ายของหนักๆได้นะครับเคยย้ายตอมะพร้าวอยู่ตรงนู้นนะครับแต่มันเอายากแล้วภาษาที่ตัวนี้แล้วกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูนะ ตั้งผานให้ตรง เอาผานลงก่อนนะครับ แนบกับผานแล้วก็เอาบุกเก๋ หนีบไว้ แล้วก็ผานขึ้น ชิ้นเล็กไปขึ้นแล้ว เนี่ยแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะ ปั๊บผานลง อันนี้บีบเข้ามา บีบเข้ามาอย่างนี้นะ พอสุดแล้วก็ยกผานขึ้น แล้วก็ อันนี้ยกช่วย ได้แล้ว แค่นี้แหละ ก็ง่ายๆครับก็ เป็น ช่วยยก เวลาของหนักๆหนักนะท่อนเนี้ยยกไม่ขึ้นนะคน
อืม
มันไม่ไหวเราพี่ตอน <laughs> เออลองดูว่าผู้หญิงก็เอ้าผู้หญิงตัวเล็กก็ต้องยกได้
ก็คือ ดูนะ ก็คือให้เราลดผานอะ ลงไปถึงดินก่อนเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นอะเราก็เอาอาร์มผานขึ้นตัวกลาง
ผ่าน ตัวนี้
ใช่
และตัวนี้
ตัวนี้สำหรับลายแยกลายเสริม
อ๋อ
นะครับแล้วก็ดึงอาร์มเข้ามาให้มันบีบ ไม้เนี่ยกับผาน เสร็จแล้วเราก็ยกผานขึ้นนะครับถ้ามันยังไม่ค่อยขึ้นมาก็ค่อยเอาบุ้งกี๋ช้อนข้างล่างอีกที ค่อยๆทำ สตาร์ทดู
เผื่อว่าลูกค้าซื้อไปเป็นผู้หญิงเขาก็จะได้ใช้ยกของได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องมารอใครอะไรอย่างเงี้ย
Safety safety. เอาผานลงก่อน ต่อไปลักกี้ แล้วก็ผานลง เดินเข้ามา เดินเข้ามาติดๆเลย เอามาอีกเอามาอีก เดิน พอแล้ว เอาบูมลง ค่อยๆบีบเข้ามาเบาๆนะเบาๆนะ พอ เอาผ่านขึ้น ยก ได้แล้วมั้งลองดูลองเดินดู ได้แล้ว ลองเดินหน้าดู ไปแล้วสบาย
เอาละค่ะวันนี้นะคะคือทางหนูเองที่เป็นมือใหม่ที่ไม่เคยขับแมคโครเลยโดยที่พี่แพรเขาสอนเนี่ยภายใน1ชั่วโมงหนูก็สามารถขับได้ตัวแมคโครเนี่ยมันขับไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะทั้งพื้นฐานการ control อะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การเรียนรู้และฝึกฝนในพัฒนาในครั้งต่อไปค่ะ
ก็อย่างที่น้องเอิร์ธได้ขับไปนะครับ คือ ขนาดผู้หญิง เรายังสามารถขับได้นะครับแมคโครเป็นอะไรที่ขับไม่ยากนะครับขอแค่เรา มีคนแนะนำหน่อยนะครับแนะนำวิธีการหรือความเข้าใจนะครับเราจะขับได้ แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือ มันเหมือนเล่นเกมอะเนาะการ control สองฝั่งให้สัมพันธ์กันนะครับ และหลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องของ skill ที่เราต้องไปฝึกให้ชำนาญก็คือการทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับเดี๋ยวเราก็ชำนาญเองเนาะ วันนี้ก็ มีท่าอะไรบ้างน้องเอิร์ธท่าขุด
ถ้าขูดถ้า
ท่าเกา
ใช่ค่ะ
ท่ากลบ
ถ้ากบแล้วก็ เคลื่อนย้ายไปซ้ายขวา แล้วก็อาจจะมีการยกของหนักพวกกิ่งไม้ที่ได้ดูไปเบื้องต้นนี้
ครับ เป็นการสาธิตเนาะนะครับ แล้วก็ อาจจะมี สาธิตการใช้งาน อื่นๆนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีเวลา สาธิตไหม
ใช่ก็
ได้
อย่างเงี้ยครับ
วันนี้นะคะขอบคุณสถานที่ที่เอื้ออำนวยนะคะที่ให้เรามาฝึกตัวแมคโครนะคะที่ Farm in C คอฟฟี่ค่ะจังหวัดระยองนะคะแล้วขอขอบคุณพี่แพรมากๆค่ะที่สอนนะคะ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ